สิ่งดีๆ
ทำได้ตลอด
และที่นี่
ได้ทำแล้ว
ส่งเสริม
พระพุทธศาสนา
พระพุทธศาสนา ขอให้รุ่งเรืองตลอดไป
สระแก้ว
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
วันนี้โชคดีนะครับได้มาจังหวัดสระแก้วอีกวันหนึ่งแล้วเราอยู่กันที่ใจกลางของตัวจังหวัดสระแก้วเลยนะครับถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีบุญเพราะมี เจ้าของ ปั๊ม PTT Station หรือว่าปั๊มปตท.ท่านหนึ่งนะครับ ท่านมีใจ ศรัทธาอันแรงกล้าต่อวงการพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะหลวงปู่ที่ท่านนับถืออยู่ในใจตลอดเวลา ทำให้ท่านกล้าทำสิ่งนี้ขึ้นมาเดี๋ยวหลวงปู่นั้นท่านจะให้ท่านพูดเองนะว่าหลวงปู่อะไร
ครับ
แค่ขับรถผ่านนี่ มองไปที่ <laughs> โลโก้ปตท.ท่านอาจจะต้องชะงักเอ๊ะมีรูปพระด้วย ในประเทศไทยนะครับ ไปมาทั่วละ77จังหวัดผมไม่เคยเจออย่างนี้วันนี้ก็ให้แปลกใจ แบบแปลกใจไม่พอเข้ามาเจาะใจเจ้าของเลย คุณสุพลเนาะ
ครับสวัสดีครับ ผมชื่อสุรพลตังคประเสริฐนะครับ
แล้วก็
ปตท.เฮียพลสั่งลุยซ้อน้องจัดเต็มมั่งมีสีสุข
ส่วนน้องคือพัญญา
ภรรยาครับผม
แล้วที่ยืนอยู่นั้นเป็นใครฮะ
อันนี้คือ พี่สาว
ฮะ
ที่เคารพรักกันเพราะว่าเป็นศิษย์อาจารย์เดียวกันเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทองใบประภัสโลประธานสงฆ์วัดนาหลวงพิญญาเทศิตธรรม
อีกครั้งนะพูดชัดๆหลวงปู่ฮะ
ตำบลคำด้วง หลวงปู่ทองใบประภัสโลประธานสงฆ์วัดนาหลวงอภิญญาเทศิตธรรมตำบลคำด้วงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
นี่ ซ้อน้อง
อันนี้ภรรยาผมครับวันนี้ แม่ทัพ
นี่สองท่านเนี่ยนะครับมีความคิดที่ว่าเหนือคนอื่นๆและแตกต่างจากคนอื่นๆ ก็คือท่านได้ทำ ห้องน้ำนะ
ครับห้องน้ำพระภิกษุสงฆ์
เพื่อ ห้องน้ำพระสงฆ์
เรือนปลดทุกข์
เงินปลดทุกข์ขึ้นมา
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยบอกแล้วว่าไม่มีที่ไหนทำแต่ที่นี่เป็นที่แรกซึ่งสร้างความประหลาดใจแต่ความประหลาดใจนั้น มันกลายเป็นสิ่งดีต่อวงการพุทธศาสนา ต้องเข้าไปดูถึงจะรู้ว่าเรือนปลดทุกข์ที่เฮียพลกับซ้อน้อง สั่งลุยแล้วก็จัดเต็มกันเนี่ย
ครับ
มันเป็นอย่างไรใช่ไหม
ได้ครับ
นะ
ครับยินดีครับเชิญครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอุบาสกนะครับที่จะคอยต้อนรับ
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า
พระภิกษุสงฆ์สามเณรที่ท่านจาริก
อ่า
เดินทางที่จะต้องไปในกิจของสงฆ์นะครับ
ลงชื่อ
ลงชื่อมาถึงท่านก็จะต้องมาผมก็ขออนุญาตว่า
เชิญฮะ
สมุดเล่มนี้ผมให้ลงเป็นสมุดบันทึกบุญ
อ่า
นะครับสมุดบันทึกบุญจากนั้นเวลาที่พระสงฆ์ท่านมา
อ่า
เราก็จะขอเมตตาจากท่าน
ครับ
ให้ท่านได้มาลงว่าท่าน มาจากวัดไหนจาริกจากไหนจะไปไหน
อ่า ครับ
เพื่อที่ว่าสมุดเล่มเนี่ยผมเปรียบเสมือนว่า เป็นมรดก เป็นสมบัติทางพระพุทธศาสนาทางวัฒนธรรมทางอารยธรรมที่จะเกิดขึ้นอีกกี่ร้อยเล่มพันเล่มอันนี้ผมยังตอบไม่ได้
อืม อืม
แต่ปตท.แห่งนี้นะครับเฮียพลสั่งลุยต้องจัดเต็มมั่งมีสีสุขผมจะเริ่มที่นี่และจะไปที่อื่นอย่างแน่นอนเพราะผมมีคอนเซ็ปต์ธุรธรรมนำธุรกิจให้มากกว่าได้มากกว่าผมก็เลยขอเมตตาจากท่าน
อืม
ท่านก็มาลงบันทึกท่านก็มีเมตตาบอกโยมเอ้ยโยมรู้ไหมอาตมาเนี่ยเดินทางไปทั่วไทยนะ จะปวดโทษนะจะปวดถ่ายจะขี้หนักจะถ่ายเบามันก็ยากเย็นเข็ญใจเหลือเกินวันนี้ท่านบอกท่านมาที่นี่แล้วท่านมีความสุขใช่ครับเพราะ
อืม สบายใจ เปิดเมื่อไหร่ฮะเรือนเปิดทุกนี้
เรือนปลดทุกข์นี่ผมเปิดไปทางการคือวันที่ grand opening เป็นวันที่8เป็นวันเสาร์ที่8มิถุนายน
ที่ผ่านมาเนี่ยนะ
2567ใช่ครับ
อันนี้นะครับทีนี้ห้องน้ำพระสงฆ์ไปทางขวาแต่ห้องรับรองพระสงฆ์ไปทางซ้าย
ใช่ครับเราก็จะมีป้ายบอกถ้าเราตะกี้นี้เราเลยลืมบอกทางเข้าไปนิดนึงทางเข้าของเรามันจะมีป้ายบอกขอย้อนไปนิดนึงนะครับ
อ่า อ่า อืม บอกไงฮะ นิดหนึ่ง
ทางเข้าเนี่ยถ้าพระภิกษุสงฆ์ท่านมาเนี่ยท่านจะเห็นก่อนว่า
อ่า
อย่างน้อยเนี่ยมันมีแมสคอตตั้งอยู่ตรงนั้นนะครับ
อ๋อ
ก็จะเป็นรูปผู้หญิงนี่ก็คือภรรยาผมเลยมาโชว์ตัว
ไหนฮะอ๋อ
นี่ครับห้องน้ำหญิงนี่ครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชาย
อ่าอ่า
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำผู้สูงวัยนะครับผม
คือตัวท่านเอง อ่า อ่า
แล้วก็พอพระภิกษุสงฆ์ท่านเดินมาท่านก็ต้องมาเห็นตรงนี้ว่านี่คือเรือนปลดทุกข์
ครับ หน้าไป เชิญฮะ
เรือนปลดทุกข์เนี่ยเป็นภาษาของพระอริยะที่หลวงปู่ท่านเมตตาให้คำภาษาธรรมที่ผมมาเพราะว่า
อ่า อืม
คำว่าเรือนปลดทุกข์เป็นภาษาของพระอริยะ นี่ครับเรือนปลดทุกข์
restroom and อะไรนะฮะ
Reception room for monks ค่ะ
อ๋อ
เนี่ยครับผม
มังเรียกมังนะเรียกพระเรียกมังนะ
ครับ มังครับผม
ค่ะ
อ๋อเรือนปลดทุกข์มัง
นี่ครับ ใช่ครับอันนี้หลังจากนั้นพอเข้ามาถึง
ใช่ค่ะ
<laughs> เออใช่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 
ปุ๊บ ก็อย่างที่บอกก็จะมีตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้
เรือนปลดทุกข์ เอออันนี้เราจะเข้าไปทาง ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
อ่ะ
นี่ครับ
บรรยายเลยครับ
จากนั้นก็จะมีห้องน้ำพระภิกษุสงฆ์เนี่ย4ห้องนะครับในห้องแต่ละห้องเนี่ยก็จะมี
อ่า
ทิชชู่
คุณ
แอลกอฮอล์แล้วชักโครกของเราจะเป็นระบบไฟฟ้า
อ๋อ โห คุณสุพล ติดแอร์ด้วยนะ
ติดแอร์ครับผม
โอ้โห
เนี่ยครับแล้วก็จะระบบที่เราจะทำให้ระบบชำระเนี่ยจะเป็นระบบกดปุ่มหมดเลยเรื่องอัตโนมัตินะครับทั้ง4 ห้องไฟฟ้าหมดเลยครับ
อ่ะเข้าไปดูเลยฮะไป เดินเลยเดิน ใช้ระบบไฟฟ้าถูกต้องไหมครับ อื
นะครับแล้วห้องนี้ห้องที่2ก็เหมือนกันนะครับ
ม
ก็จะเป็นมีกระดาษทิชชู่
อืมอืม
มีแอลกอฮอล์แล้วชักโครกก็จะเป็นอุ่นร้อนแล้วก็จะมีระบบไฟฟ้าปิดเปิดมีระบบพัดลม
อุ่นร้อนเลือกได้เลย
ใช่ครับ
โอ้
แล้วก็ระบบไฟฟ้าสำหรับกด
สี่ห้องเหมือนกัน
นะครับเหมือนกันนี่ครับนี่ห้องที่ 3 นี่ครับอันนี้ก็จะมีทิชชู่แอลกอฮอล์
อ๋อ อ่าอ่าอ่า อืมอืม ทำเหมือน
แล้วก็เหมือนกัน4ห้อง
โรงแรมห้าดาวเลย
5ดาวครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ตรงนี้นะครับเป็นห้องที่
เป็นเทคโนโลยี
โอ้โห
4
ค่ะ
โอ้
นี่ครับ
เนาะ
แล้วผมก็ยังจัดเตรียมห้องสำหรับพระภิกษุสงฆ์ที่ท่านต้องนั่งวีลแชร์ที่ห้องวีลแชร์ของผมเนี่ยจะท่านสามารถนำวีลแชร์เข้ามาในนี้เลยนะครับเพราะผมทำห้องใหญ่มาก
ครับ อ๋อ ครับ ห้องใหญ่
ค่ะ
นี่ครับห้องใหญ่มาก
อ่ะโอ
นี่ครับห้องนี้ก็จะเห็นชัดเลยก็คือทิชชู่
้ อ่า
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ
อ้าว อะไรฮะ
ที่ไหนดมที่แอลกอฮอล์แท้ไหม
อะไรฮะ
ค่ะ
อ๋อล้างมือ
แอลกอฮอล์
อันนี้
ล้าง
ของ
ปลอดภัย
มือ
แท้ลองดูแอลกอฮอล์ไหมลองดูที่แอลกอฮอล์ไหม
นะคะความปลอดภัย
ล้างมือ
โอ้เลยค่ะเนี่ยปลอดภัยนะคะเนี่ยคลีนนะคะ
นะครับ นี่ครับพอเวลา ท่านมาปุ๊บท่านก็ต้องดูทิชชู่นะครับตรงนี้เพื่อที่ว่าท่านก็เอาทิชชู่เนี่ยนะครับตรงนี้แล้วก็เช็ดนะ
อ่า อ่า นี่
ค่ะ
ครับ
อ๋อ <laughs> ให้สะอาดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะครับตรงนี้
โอ้สุดยอด
อันนี้
เรียบร้อย
สุขาภิบาลที่
สุดยอด
ต้องปลอดภัยสะอาดค่ะ
นะครับ แล้วพอเวลาท่านมาใช้ปลดทุกข์เสร็จเราก็มีห้องน้ำ
อืมอ้าว
ค่ะ
เราก็อัตโนมัติ
อัตโนมัติ
อ่า
นี่ครับ
เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง
อืม
ภาวะโรคติดต่อ
อ่า อ่าอ่า
เรียบร้อยอันนี้ก็ถือว่าเรา
เนาะ
ไม่ต้องสัมผัส
ทำอะไรบ้างที่ว่าให้มันทุกอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด
อ่า ครับ
นี่ครับ
ปลอดที่ปลอดภัย
จากเรือนปลดทุกข์
ค่ะ
พอเสร็จปุ๊บก็จะมีอุบาสกเนี่ยคอยดูแลว่า
ตรงนี้อยู่ อ่า
อันนี้มาถึงก็จะนิมนต์ท่านว่าท่านมากี่รูปถ้าท่านมาหนึ่งรูปสองรูปแล้วก็นิมนต์ท่านนั่งอย่าง
มีน้ำปานะไหมตอนนี้
ให้มีโซฟานั่งสบาย
ยกมาได้ไหม
นะครับ
เป็นตัวอย่าง อ่า
แล้วถ้าท่านมากันหลายรูป8 รูป9รูปเราก็จะนิมนต์ท่านขึ้นนั่งอาสนะ
ครับ
เพื่อที่ว่าให้ท่านได้ฉันน้ำปานะ แล้วก็ได้พักผ่อนพอท่านได้ฉันน้ำปานะ
อืม
เรียบร้อย ท่านก็จะให้พรเรา
อืม
นะครับก็ถือว่า ในโลกใบนี้เราจะทำบุญบ้านปีละกี่ครั้งจะทำบุญบริษัทปีละกี่หนถ้ามีพระมาเจริญพระพุทธมนต์จะมาให้ศีลให้พรสัพพีติโยแต่ผมถือว่าผมก็เป็นอุบาสกคนหนึ่ง ในพระพุทธศาสนาที่ได้รับอานิสงส์
อ่า เอามาโชว์โชว์โชว์
ได้รับพรตลอดทั้งวันอันนี้ครับจะเป็นน้ำปานะที่เราจะถวายท่าน
อ่า อาจจะเปลี่ยนบางวันอาจจะไม่ใช่อย่างนี้
คือพอเราตรงนี้ปุ๊บก็จะถามท่านไงถ้าท่านบอกโอ้โยมอาตมาขอกาแฟร้อน
ไปเรื่อยๆอ๋อ อ๋อ
โอวัลตินร้อนเราก็มีหมดชาร้อนมีหมดครับมีทุกอย่าง
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
แล้วก็จะมีทั้งภัตตาหาร
เนาะ โอ้
พร้อมครับผมเพราะในนี้เรามีศูนย์อาหารอยู่แล้วตั้งหลายร้านมีแต่ของอร่อย
เนาะ
นะครับแล้วเราก็เป็นผู้ทำจำหน่ายเซเว่นอยู่แล้วเราก็นำอาหารเซเว่นมาไว้ในตู้เลยแล้วก็มีไมโครเวฟอุ่นร้อนให้ท่าน
นะ โอ้ ท่านอยากจะฉันก็
พร้อมถวาย
อุบาสกเราพร้อม
พร้อมเลย
โอ้ น้ำเจ้าของ
อันนี้เป็นน้ำของผมนะครับดื่มน้ำที่พ้นสุขใจดื่มได้สุขจริงอันนี้
<laughs> อ่า เนาะ
เย็นทุกขวดเพราะเราแช่ตู้เย็นอย่างดี นี่ครับ นี่ครับดื่มน้ำพีพลสุขใจดื่มได้สุขจริงการันตีครับอันนี้ของแท้
อ่า แล้วถ้าพูดถึงว่าสิ่งเนี้ยที่เราทำเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าภาษาธุรกิจเรียกว่า CSR อย่างนี้ถูกต้องไหม
คือจริงๆน่ะผมเองอ่ะ ถนัดแต่ภาษาไทย
อ่า
ภาษาเขียนภาษาอ่านภาษาไทยภาษาธรรมจบที่ภาษาคนเป็นหนึ่งเดียว
อืม อ่า อ่า
ฉะนั้นภาษาอังกฤษหรือภาษาฝรั่งเศสภาษาจีนผมไม่ค่อยแข็งแรงเพราะผมถือว่าผมอยู่ในแผ่นดินไทยแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง
อืม อืม
แดนศีลถิ่นธรรมอู่ข้าวอู่น้ำแล้วในธุรกิจที่ผมทำเนี่ย ผมมี concept คือธุรธรรมนำธุรกิจให้มากกว่าได้มากกว่า
อืม
ฉะนั้นถ้าผมอยู่ในแผ่นดินไทยเนี่ยถ้าผมรู้ภาษาถึง5ภาษานี้แล้วเนี่ย ผมก็เลยเอาสิ่งที่ผมทำแล้วให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งใช้ยิ่งมีเนี่ยมันอยู่ในหัวใจของผม
ครับ
ผมก็เลยทำสิ่งนี้ไปแล้วพอสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันก็เกิดขึ้นประจักษ์ต่อสายตาของลูกค้าถ้าผมจะไปย้อน ว่าเนี่ย เป็นฝันที่ผมสานมาถึงไหมเป็นฝันที่ผมสานมาได้ไกลเลยมากเพราะก่อนหน้าเนี่ย
ครับ ครับ
ผม ได้ทำธุรกิจ ที่เป็นอีกธุรกิจหนึ่งแต่ผมได้สร้างวัดไปแล้วเป็นวัดสาขาของหลวงปู่
อืม
ชื่อวัดศูนย์ปฏิบัติธรรมอนุตตรธรรมาราม ตำบลศาลาลำดวนอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วเมื่อปี 55 ผมก็ได้ถวายวัดไป แล้วผมก็ตั้งปณิธานว่าวันหนึ่งถ้าผมได้ทำปั๊มเนี่ย ผมจะต้องทำห้องน้ำสงฆ์และรับรองสงฆ์เพราะเมื่อปี 51นะผมได้ไปเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ทองใบประภัสโรและปี 52 ผมได้ถวายชักโครกไฟฟ้ากับท่าน เพื่อที่จะรักษาธาตุขันธ์ของท่านอันนี้ขอเล่าย้อนให้ฟังนิดหนึ่งประมาณนี้ครับ
อืม ครับ แล้วเราทำอย่างนี้แล้วเนี่ยทาง องค์กรซึ่งเป็นคู่ค้าเราอะนะคือปตท
ครับ
เขาชื่นชมเราไหมครับ
ก็เขาก็มีความยินดีว่าจริงๆเขาก็บอกว่าเขาเปิดสถานีบริการมาเนี่ย 2,000 กว่าสถานี ก็ปตท.เองเขาก็มีหลักแนวความคิดที่จะเอื้อสังคมช่วยเหลือสังคม หลายๆอย่างซึ่งผมเองก่อนหน้าที่ผมจะมาทำเนี่ยผมก็ทราบมาว่าปตท.เขาก็เอา ผู้พิการนะครับหรือคนที่สูงอายุไปอยู่ในอเมซอนเพื่อให้มีงานทำไม่ให้เป็น
อืม
คนแก่ที่อยู่บ้านหลงๆลืมๆผมก็ถือว่าอันนี้เป็นการให้ของปตท. ก็ถือว่าดีมากเลยอันนี้ขอแชร์นิดนึง
for chance <laughs> เนาะ
นะครับแต่พอผมมาทำห้องน้ำพระภิกษุสงฆ์ทำเรือนปลดทุกข์พระภิกษุสงฆ์เนี่ย เขาก็เลยบอกว่าโอ้โหอันนี้
อืม
ดีมากเลยอันนี้ครับผมก็มีไฟตรงนี้แล้วไม่ต้อง
เนาะ เขา เขาชื่นชม
ก็ชื่นชม
ชื่นชมยินดีกับเรานะ
เขาก็ยินดีแล้วผมก็เชื่อว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยทางปตท.เองเนี่ยก็ น่าจะนำสิ่งเนี่ย
อืม
เข้าไปบรรจุ เป็น วาระแห่งชาติเลยนะเพราะว่าเราต้องยอมรับก่อนว่าวันนี้ในประเทศไทยเราปตท.ก็เป็นถือว่าผู้นำที่สุด
อืม
ในการเป็นผู้ให้นะผมมองตรงนี้
อืม
เนี่ย
เนาะ
ก็เลยถือว่าผมก็เลยยินดีว่าผมถือว่าเป็นอุบาสกเนาะที่ผม อยู่ในสามสถาบันหลักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แล้วผมก็สามารถรักษาเกิดมาแล้วรักษาหน้าที่ในสิ่งที่ผมทำเนี่ยได้สมเกียรติและสมศักดิ์ศรีมาก
อืม อืม
เราทำธุรกิจเพื่อสังคมใช่ไหมคะ
ผมทำธุรกิจเนี่ยแม้กระทั่งที่บอกธุรกิจที่ผมทำเนี่ยถ้าผมจะท้าไปเนี่ยคือรถจักรยานยนต์ผมก็ให้ลูกค้ารับเงินทำบุญคันละ 300ทอดกฐินบารมี2วัดก็วัดนาหลวงกับศูนย์ปฏิบัติธรรมนุตตรธรรมารามอีก100ผมก็สมทบทุนทอดพระป่าสามัคคี
อืม อืม เอาเงินของเราเนี่ยนะ
ครับให้ลูกค้าร่วมทำบุญ
ครับ
ผมจะมีคำกล่าวเลยครับให้ผมพูดไม่หลับจะพูดให้ฟัง
อืม
เนี่ย บริษัทฮอนด้าประสิทธิ์มอเตอร์สระแก้วโดยท่านประธานคุณสุรพลตังคประเสริฐขอมอบเงินจำนวน300
อืม
บาทให้คุณลูกค้าร่วมบุญอภิมหากุศลกฐินสามัคคีบารมี2วัด 1. วัดนาหลวงอภิญญาเทสิตธรรมตำบลคำด้วงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี 2. ศูนย์ปฏิบัติธรรมอนุตตรธรรมารามตำบลศาลาลำดวนอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว 3. ร่วมสมทบทุนทอดพระป่าสามัคคีโรงพยาบาลคลองหาดอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วมูลค่า1 ล้านบาทขอให้บุญกุศลอันสูงส่งนี้ให้คุณลูกค้าพร้อมครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดกาลตลอดไปแล้วก็มอบเงินให้กับลูกค้าอธิษฐานต่อ
อืม เนาะ
ก็จะมีลูกค้ากับคนขายยืนคู่กัน
โอ้สุดยอด เนาะ
ทำอย่างนี้มาก็ประมาณตั้งแต่ปี 53 ถึงวันนี้ก็ประมาณ 14-15 ปีแล้วครับ
โอ้
ครับ
ก็ จะเห็นว่านะครับ การทำสิ่งดีๆมีได้ตลอด และมีได้ ทุกวินาทีที่ใจเราอยากจะทำเพียงแต่ว่าวันนี้เรามีใจมุ่งมั่นที่จะทำหรือไม่ ทุกคนสร้างสรรค์แต่กรรมดีสิ่งดี บนแผ่นดินนี้ก็จะมีแต่สิ่งดีๆความเลวร้ายต่างๆจะไม่มีคนที่มีก็ช่วยคนที่ไม่มีแต่นี่เป็นเรื่องอาจจะมองว่าเล็กๆในวงการศาสนาแต่ถ้าหลายคนมาร่วมกันทำนะครับเล็กๆเนี่ยมันจะเป็นใหญ่ๆและเต็มบ้านเต็มเมืองเต็มสังคมนี้ เห็นแล้วต้องชื่นชมนะครับคนที่คิดอยากจะทำดี เพราะว่าในหลวงท่านเองก็ตรัสตลอดเวลาว่าอยากให้คนไทยทุกคนเนี่ย ทำแต่สิ่งดีๆ
ครับ
เนาะ
ครับ
โอ้และนี่เริ่มแล้ว
ก็ผมก็จำพระราชดำรัสของท่านมาอยู่ว่าหนึ่งปกครองแผ่นดินโดยธรรมดูแลอาณาประชาราษฎร์รักษาราชอาณาจักรคนดีปกครองคนไม่ดีผมจำท่านแม่นๆคือสี่อย่างแล้วผมก็สามารถนำสิ่งที่ท่านสอนมาเนี่ยนำมาใช้ ทุกเสี้ยววิผมทำได้ทุกนาทีผมทำดีและทุกชั่วโมงผมทำจริงไม่เคยรู้ลืมเลยตลอดระยะเวลาที่ผมมาอยู่สระแก้วเนี่ย40 กว่าปีตลอดเลยตรงนี้ที่นี่คือคอนเซปต์ธุรธรรมนำธุรกิจให้มากกว่าได้มากกว่าแล้วที่นี่ทำไมถึงเป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองแดนศีลถิ่นธรรมอู่ข้าวอู่น้ำ นี่คือคอนเซปต์นะครับจริงๆแล้วถ้าคุณอยู่ตรงไหนแล้วคุณไม่มีอารยธรรมวัฒนธรรมและไม่มีประเพณีเลย มันจะไม่สามารถที่คุณมีฝันพอคุณขาดฝันคุณก็ไม่สามารถที่จะสานฝันไปได้เขาทุกคนก็มองกันแต่ความร่ำรวยอย่างเดียวแต่ถ้าคุณมีเขาเรียกว่าไงมีฝันฝันของคุณเนี่ยไม่ใช่หลับตาฝันคุณต้องตื่นตามาแล้วคุณต้องฝันฝันให้ไกลไปให้ถึงฝันคุณมันไม่ใช่แค่เฉพาะสมบัติ ที่มันจะกองอยู่บนแผ่นดินแล้วคุณเอาไปไม่ได้ ฝันของคุณที่คุณจะทำไงที่คุณจะต้องได้ไปคืออานิสงส์คือเสบียงบุญต่างหากทำยังไงที่วันนี้ลมหายใจเข้าคุณต้องศรัทธาหายใจออกคุณต้องมีเมตตา เกิดมาทำไมคุณจะต้องมายอมได้ให้เป็นเสียสละเป็นเสียเปรียบได้เพราะว่าตรงนี้มันสำคัญกว่าเพราะว่าถ้าเราขาดหลักธรรมตรงนี้ไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เราจะ ก้าว แต่ละก้าวที่เราจะก้าวไปเนี่ยไม่รู้เลยว่าเราจะก้าวไปไหน เราก็จะก้าวไปหากันแต่ความร่ำรวยแต่ความรุ่งเรืองเนี่ยมันจะทำให้เราหายไปเลยโดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะทุกคนอยากจะมีอยากจะดีอยากจะได้อยากจะเป็นแต่คำว่าอยากจะให้เนี่ยมันห่างหาย พอมันห่างหายปุ๊บสังคมก็เลยเกิดความโกลาหลอยากรวยกันทุกคนแต่ไม่มีใครที่จะมาเอื้อเฟื้อเกื้อหนุนที่จะมายอมได้ให้เป็นที่จะมาเสียสละเป็นเสียเปรียบได้มันขาดตรงนี้ไปช่องว่างตรงนี้ มันก็เลยเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นก็เลยถูกการแบ่งชั้นวรรณะกันมากขึ้นแต่ถ้าวันนี้ คนดีรักษาคนไม่ดี คน หมอยังรักษาคนป่วยเลยครับ นั้นคนรวยเราจะมารักษาคนที่เขา รอโอกาสได้อย่างไรบ้างจะแบ่งปันอะไรบ้างจะเอื้อเฟื้ออะไรได้บ้างจะเกื้อหนุนอะไรเขาบ้าง เพราะว่าความรวยที่เรามีจนล้นหลามแล้วเนี่ยเราคงจะเอาไปให้กับคนที่เขารอวันเมื่อไหร่จะมีคนมาช่วยเมื่อไหร่จะมีคนมาเมตตาเขารออยู่ตรงนี้นั่นผมว่าไม่ต้องรอผมเริ่มตลอดแม้กระทั่งตรงที่ที่ผมทำเนี่ยผมทำตรงที่ผมทำทันทีเลยสิ้นสงสัยผมไม่เคยรอเพราะผมเชื่อว่าตัวรอเนี่ย มันไม่มีตัวสะกด แล้วเราจะรอไปเมื่อไหร่แต่ถ้าเราเริ่มปุ๊บเราจะรู้แล้ว ว่าเราจะให้เมื่อไหร่จะช่วยเมื่อไหร่จะเสียสละเมื่อไหร่อันนี้คือสิ่งสำคัญที่ผมคิด
ผู้ให้คือผู้ชนะ
ผู้ชนะ
ถ้าอยากชนะ
ต้อง
ต้องให้
เฮียสุวรรณให้แล้วชนะแล้ว
ชนะแล้ว
จับมือชูหน่อยอ่ะชูอ่ะก็จับชูชูชูอ่ะนี่ ชนะด้วยการให้
นะในการให้ด้วยกัน
ดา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  มาเถิดพี่น้องเรา มาเป็นผู้ให้แล้วจะเป็นผู้ชนะ ให้ทุกอย่างกับสังคมชีวิตเกลียวกลมต้องเป็นผู้ให้ ดีอกดีใจที่ได้ให้สังคมดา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  ดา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 ดำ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 ผู้ชนะคือ
ผู้ให้
เพราะนั้นเราเป็นผู้ให้เราจึงเป็นผู้
ผู้ชนะ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง